วันนี้วันที่ เจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก <laughs> ให้ข้าวน้องคนเก่งนะคะ แต่เช้าเลย แต่ว่าก่อนที่จะมาหาน้องเนี่ย น้องเขาก็ยืนรอแล้วเรียบร้อยเนี่ย ยืนรอเลย ตื่นเช้ามายืนรอ แต่เมื่อวานนี้ยังนอนนะคะ ลุกไม่ได้ แต่เช้านี้เห็นยืนรอเลย <laughs> เก่งมาก แล้วก็เดินออกมาจาก เนี่ยเปิดประตูเขาก็จะเดินออกมากินของเขาเองนะคะ ฝึกให้เขาเดินเนาะ เก่ง อ่ะตัวนี้ซึมๆแล้วอ่ะ สงสัยจะป่วยอีกตัวเหรอลูก โอ้ น้องของน้องคนเก่งนะคะ พี่น้องเดียวกัน พี่น้องท้องเดียวกันกับเขา แม่เขาก็คือเจ้าโอเลี้ยงนั่นเองนะคะ เป็นลูกของแม่โอเลี้ยงนะคะ แม่โอเลี้ยงมีลูกทั้งหมดแปดตัว แต่ตายไปแล้วสามตัวนะคะ ตอนนี้เหลือห้าตัวรวมทั้งน้องคนเก่งนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ดีสี่ตัว แล้วก็น้องคนเก่งขาเดี้ยงหนึ่งตัว ตัวนี้เริ่มจะซึมแต่เห็นซึมหลายวันแล้วนะคะ วันนี้เป็นอีกแล้วเหรอลูก โอ้ สงสัยจะป่วยอีก อากาศมันร้อนจัดเนาะน่ะ เสียงพี่พี่ไข่หวานมาแล้ว เสียงพี่ไข่หวาน มาก่อกวนแล้ว พี่ไข่หวานอย่ามานี่เร็ว ตามแม่มา น้อง อ่ะล้มแผลเห็นไหมคะ โอ้ยล้มอีกแล้วเหรอลูก อ่ะอ่ะอ่ะอ๋อ เวลาเขาตกใจเขาก็เรียกว่าสปีดตัวขึ้นมา เออ เก่งลูกเก่งเก่ง อย่าล้ม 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 ยืนนานๆลูก อ่ะไปกินหญ้าลูก ไปกินหญ้านี่หญ้าขึ้นยาวสูงละ อ่ะกินหญ้าเลยลูก อ่ะเก่งเก่งเก่ง